ในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อาทิตย์ทองอินทร์อาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงศึกษา และการศึกษาการก่อการร้าย ขึ้นบรรยายขอเรียนเชิญค่ะ
ประเด็นที่ผมอยากจะชวนทุกท่าน สนทนานะครับในวันนี้มี2เรื่องนะครับอย่างที่ทางผู้ดำเนินรายการได้พูดไปแล้วนะครับ เรื่องที่1เนี่ยนะครับผมอยากจะชวนคุยว่าวันนักบาเนี่ยคืออะไร แล้วก็สำคัญอย่างไรนะฮะ ถอยย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 1948 นะครับซึ่งตรงกับวันที่ 5 เดือนยาตามปฏิทินฮิบรูเดวิดเบนกูเรียนนะครับประธานบริหารองค์การไซออนิสต์โลกเนี่ยในช่วงเวลานั้นนะครับได้ประกาศจัดตั้งรัฐอิสราเอลขึ้นเพื่อสวมต่อจากการสิ้นสุดของระบบอานัตของอังกฤษ และกำหนดให้วันนั้นเองเนี่ยนะครับเป็นวันแห่งการประกาศเอกราชของอิสราเอล โดยเบนกูเรียนต่อมาก็อย่างที่หลายท่านได้ทราบดีนะครับได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของอิสราเอล ให้หลังจากนั้น1วันเนี่ยคือวันที่ 15 พฤษภาคม 1948 ชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในดินแดนอันถูกประกาศจัดตั้งรัฐอิสราเอลเนี่ยได้กำหนดให้เป็นวันนักบะนะครับอันแปลเป็นภาษาไทยตรงตัวว่าวันแห่งความหายนะหรือวันแห่งความวิบัติวันแห่งความมหาวิปโยคเพื่อสื่อถึงการจัดตั้งรัฐเถื่อนอิสราเอลขึ้นโดยการทำลายล้างบ้านเรือนและสังคมชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ตรงนี้เดิม และบีบคั้นขับไล่ผู้คนเหล่านั้นให้พลัดถิ่นเป็นการถาวรจากผลของสงครามปาเลสไตน์ปี 1947 ถึง 1949 การหนีตายจากการถูกประหัตประหารโดยยังกุมกุญแจบ้านของตัวเองออกมาด้วยเนี่ยนะครับเพราะคิดว่ามีโอกาสจะได้กลับมาหลังสงครามสิ้นสุดลง กลับต้องกลายเป็นสภาพผู้พลัดถิ่นภายในประเทศและผู้ลี้ภัยโดยถาวรตั้งแต่นั้นมาจนถึงทุกวันนี้รวมไปถึงลูกหลานของพวกเขาที่เกิดนะครับในค่ายผู้ลี้ภัย ทั้งหมดนี้นะครับเป็นไปเพื่อหลีกทางให้กับการย้ายถิ่นฐานเข้ามาสวมสิทธิ์แทนที่ของชาวยิวจากที่ต่างๆในโลก กุญแจบ้านของชาวปาเลสไตน์เหล่านั้นจึงถูกใช้ เป็นสัญลักษณ์การต่อสู้สำคัญนะครับของชาวปาเลสไตน์ในวันนักบะของทุกปีกุญแจบ้านที่ผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์รุ่นแรกถือติดออกมาด้วยคือสัญลักษณ์การต่อสู้เรียกร้องสิทธิ์ในการกลับสู่มาตุภูมิหรือที่เราเรียกกันว่า the right of return ดังนั้นสิทธิ์ในการกลับสู่มาตุภูมิตนเอง ก็จึงถือได้ว่าเป็นเสมือนหัวใจของการต่อสู้เนื่องในวันนักบะ สิทธิ์ดังกล่าวนะครับครอบคลุมไปยังผู้ลี้ภัยจากการประหัตประหารจากสงครามตั้งแต่ปี 1947 1949 นะครับแล้วก็ครอบคลุมไปถึงสงคราม 6 วันในปี 1967 ด้วยตลอดทั้งครอบคลุมไปยังบุตรหลานของพวกเขา ซึ่งจำนวนตัวเลขทั้งหมดรวมกันนะครับน่าตกใจนะครับ อันนี้เฉพาะตัวเลขที่อยู่ในการดูแลของสำนักงานบรรเทาทุกข์และจัดหางานของสหประชาชาติสำหรับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ในตะวันออกใกล้ หรือที่เราเรียกอย่างสั้นว่า UNRWA นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ น่าตกใจที่จำนวนตัวเลขครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยมีทั้งสิ้น 6,388,887 คน สิทธิในการกลับสู่มาตุภูมิของพวกเขาเหล่านี้เนี่ยครอบคลุมไปถึงสิทธิในทรัพย์สินของพวกเขาและบรรพบุรุษด้วย สิทธิดังกล่าวนะครับ อันที่จริงแล้ว <coughs> ถูกกล่าวถึงครั้งแรกเนี่ยโดยนักการทูตชาวสวีดิชในสหประชาชาติท่านหนึ่ง ที่ชื่อว่าโฟกเบอร์นาดอต โดยระบุว่าสิทธิ์ของชาวปาเลสไตน์ดังกล่าวเนี่ยเป็นสิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์และเป็นทั้งสิทธิมนุษยชน ที่ซึ่งชาวปาเลสไตน์จะต้องได้รับการปกป้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ โดยที่ชาวปาเลสไตน์ซึ่งไม่ประสงค์นะครับหรือไม่สามารถกลับมายังมาตุภูมิได้ จะต้องได้รับการตอบแทนเป็นค่าชดเชยเยียวยา สิทธิดังกล่าวนะครับได้รับการรับรองในทางระหว่างประเทศเป็นครั้งแรก จากข้อมติสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติที่ 194 ลงวันที่ 11 ธันวาคม ปี 1948 โดยเฉพาะข้อที่ 11 ของข้อมติดังกล่าวนะครับ ซึ่งวางหลักให้กับการหวนกลับของผู้ลี้ภัยไว้ว่า ผู้ลี้ภัยที่ประสงค์จะกลับบ้าน และอาศัยอยู่อย่างสงบสุขกับเพื่อนบ้าน ควรได้รับอนุญาตโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และควรจ่ายค่าชดเชยสำหรับทรัพย์สินของผู้เลือกที่จะกลับไปยังมาตุภูมิ อันครอบคลุมสำหรับการสูญเสียหรือความเสียหายของทรัพย์สินของพวกเขาด้วย ทีนี้ต้องระลึกอย่างหนึ่งนะครับว่าเวลาเราพูดถึง the right of return ของชาวปาเลสไตน์แล้ว หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่จะต้องพูดถึงอีกด้านหนึ่งด้วยของชาวอิสราเอลก็คือ the law of return the law of return ของอิสราเอลเนี่ยนะครับ อันหมายถึงกฎหมายรองรับการกลับมาตุภูมิของชาวยิวนะครับถูกประกาศบังคับใช้ในปี 1950 เพื่อรับรองสิทธิ์ที่ว่าชาวยิวจากทุกคนจากทุกแห่งหน มีสิทธิ์ที่จะย้ายถิ่นมายังรัฐซึ่งเป็นของชาวยิว และได้รับสิทธิฐานะพลเมืองของรัฐนั้นนั่นคืออิสราเอล ดังนั้นนะฮะเราจะเห็นภาพเปรียบเทียบว่าสิทธิของชนชาติหนึ่งที่พิสูจน์ได้เชิงประจักษ์และรองรับด้วยกติการะหว่างประเทศกับถูกละเมิดถอดถอน แต่สิทธิ์ของอีกชนชาติหนึ่ง ในเรื่องเดียวกันนี้กับถูกรองรับเป็นกฎหมายแห่งรัฐ ซึ่งถ้าในทางรัฐศาสตร์เราเรียนกันมาก็จะพบว่าการรับรองเป็นกฎหมายดังกล่าวขัดกับทั้งหลักนิติรัฐ และขัดกับทั้งหลักระบบกฎหมายระหว่างประเทศอย่างสิ้นเชิง ซึ่งสะท้อนชัดถึงการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติ อันหาหลักฐานป้องกันข้อหานี้ไม่ได้เลย ดังนั้นวันนักบะในความหมายเชิงหมุดเวลาเนี่ยก็คือวันที่ 15 พฤษภาคม 1948 แล้วก็ทุกๆปีของวันดังกล่าว จึงเป็นวันซึ่งระลึกย้ำความทรงจำร่วมที่เป็นบาดแผลของชนชาตินะครับ ดังที่อาจารย์มุฮัมมัดอิลยาส ย่าปรัง เคยนิยามว่าเป็นวันแห่งหายนะ วันแห่งความวิบัติที่ชาวปาเลสไตน์สูญเสียหมดทุกอย่าง ทั้งชีวิตบ้านเรือน ทรัพย์สินที่ดิน เป็นวันที่ชาวปาเลสไตน์ถูกขับไล่ให้ออกจากบ้านตนเองออกมาโดยไม่เหลืออะไรเลย ซึ่งผมขอเสนอขยายต่อยอดออกมาว่านะครับจากอาจารย์อิลยาสเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับว่านับตั้งแต่เหตุการณ์ปี 1948 มานั้น สำหรับชาวปาเลสไตน์แม้เหลือเพียงเรือนร่างของพวกเขาเองเนี่ยสุดท้ายแล้วศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของพวกเขาก็ถูกพรากไปเช่นเดียวกัน ในแง่นี้วันนักบะในความหมายเชิงหมุดเวลานะครับจึงไม่เพียงย้ำเตือนความทรงจำบาดแผลร่วมกันของชนชาติใดชนชาติหนึ่ง แต่การที่ล่วงเลยมาถึงวันนี้ร่วม 74 ปีแล้ว วันนี้จึงเป็นหมุดระลึกย้ำความทรงจำบาดแผลร่วมกันของมนุษยชาติด้วย อันเนื่องด้วยสถานการณ์แห่งความอยุติธรรมอันต่อเนื่อง ที่ไม่เพียงละเมิดต่อกฎหมายและปทัสถานระหว่างประเทศเท่านั้นนะครับ และไม่เพียงก่อให้เกิดวิกฤตด้านสิทธิมนุษยชน และวิกฤตมนุษยธรรมเท่านั้น แต่เป็นวิกฤตต่อความเป็นมนุษย์ ซึ่งพวกเราในฐานะมนุษย์จำต้องตอบคำถามตัวเองให้หนักนะครับ ประเด็นที่2ที่ต่อเนื่องมาจากเรื่องราวที่ทิ้งท้ายไว้เมื่อกี้นะครับ ก็คือแล้วพวกเราเกี่ยวอะไรกันด้วย เราที่นั่งกันอยู่ในที่นี้ เราที่รับชมกันอยู่ทางบ้าน พวกเราเกี่ยวอะไรด้วย กับปัญหาของพี่น้องที่อยู่ไกลออกไปจากบ้านของเรา ไกลออกไปจากประเทศไทย ผมขอยกนะครับคำกล่าวแรกออกมาเนี่ยจากอาจารย์มาโนชอารีนะครับที่ชวนสนทนาไว้อย่างน่าสนใจเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองว่าสำหรับโลกของเราเนี่ยนะครับวันนักบะอาจนับได้ว่าเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดวันหนึ่งต่อระบบรัฐสมัยใหม่ ด้วยเหตุผลพื้นฐาน 3 ประการ ประการแรกนะครับเป็นวันที่มีการตั้งรัฐเอกราชขึ้นใหม่ บนดินแดนที่มีชนชาติเป็นเจ้าของอยู่แล้ว ประการที่ 2 และคนที่อยู่เดิมตรงนั้นถูกทำให้กลายเป็นผู้ลี้ภัย จากดินแดนที่เคยเป็นบ้านของพวกเขาเอง และประการที่ 3 และเอาคนจากที่อื่นเข้ามาสวมสิทธิ์ในดินแดนที่เป็นบ้านของคนอื่น เพราะฉะนั้นการสถาปนารัฐเอกราชขึ้นของอิสราเอลจึงวางอยู่บนกระบวนการอันทำลายหลักการสากลหลายประการ ทั้งหลักว่าด้วยสิทธิในการกำหนดชะตาตนเองหรือ self determination ของชนชาติ อันเป็นกติกาที่พัฒนามาจากจารีตประเพณีระหว่างประเทศ และบรรจุอยู่ในกฎหมายระหว่างประเทศหลายฉบับ รวมทั้งกฎบัตรแห่งสหประชาชาติด้วย นะครับรวมไปถึงหลักการด้านมนุษยธรรมและสิทธิมนุษยชนเนี่ยที่ถูกละเมิดอย่างร้ายแรง ผมอยากนำเรียนอย่างนี้ครับว่าความเกี่ยวข้องมันอยู่ตรงนี้แหละ ปัจจุบันเนี่ยองค์การระหว่างประเทศที่เป็นทางการในการดูแลผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์คือ UNRWA อย่างที่ผมว่าไว้แล้วนะครับ การทำงานขององค์กรนี้เนี่ยโดยสังเขปใช้คนทำงานราว 30,000 ชีวิต โดยแม้ งบประมาณเนี่ยนะครับต่อปีเนี่ยราว 800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สำหรับปี 2020 ที่ผ่านมาอยู่ที่ 800 ล้าน โดยประมาณ 806 ล้านถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งแม้บุคลากรดังกล่าวจำนวนมากเนี่ยก็คือพี่น้องชาวปาเลสไตน์ในค่ายนั่นแหละ และแม้งบดังกล่าวนะครับจะมาหลักๆจากอเมริกาสหภาพยุโรป และก็รัฐอาหรับนำโดยซาอุดีอาระเบีย แต่ทั้งหมดนี้คือทรัพยากรที่โลก และรัฐบาลของรัฐเหล่านี้ต้องใช้ทุกๆปี ใช้ไปกับอะไรครับ ไปกับความเพิกเฉยต่อการก็ไปแก้ปัญหาที่รากของปัญหา นั่นคือความไม่มีประสิทธิภาพในทางเศรษฐศาสตร์อย่างยิ่งที่เราต้องจ่ายเงินและก็ใช้ทรัพยากรคนไปกับเรื่องที่ เป็นปัญหาจากการที่เราไม่กล้าที่จะไปยุ่งกับรากของปัญหามันนะครับทั้งที่ ปัญหาอันเรียกร้องการจัดสรรทรัพยากรเหล่านั้นมาแก้เนี่ยในประเทศต่างๆในสังคมต่างๆยังวางรออีกอยู่มหาศาล ทั้งกับสังคมในรัฐพวกเขาเองและก็ในโลกโดยรวม มองในภาพที่กว้างกว่านั้นนะครับ 84 ล้านคน คือตัวเลขของผู้หนีตายจากการถูกประหัตประหารทั่วทั้งโลกรวมกัน แบ่งเป็นผู้ลี้ภัยระหว่างประเทศ 26.6 ล้านคนผู้พลัดถิ่นภายในประเทศ 48 ล้านคนและผู้ขอลี้ภัยโดยยังไม่ได้รับการลงทะเบียนอีกประมาณ 4.4 ล้านคนนั่นคือจำนวนทั้งหมดที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือ UNHCR บอกกับเรา โลกของเราต้องรองรับตัวเลข 84 ล้านคนจากหลายพื้นที่ทั่วโลกไม่เพียงแค่พี่น้องปาเลสไตน์ ผู้คนเหล่านี้หนีการถูกประหัตประหารจากสถานการณ์ความรุนแรงที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ความเรื้อรังของโรคร้ายที่กัดกร่อนหลักการและระเบียบระหว่างประเทศซึ่งสังคมโลกควรที่จะยึดถือร่วมกันเพื่อความผาสุกเช่นนี้เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นข้อยืนยันความเหนือกว่าของแนวคิดสัจจานิยมในทางระหว่างประเทศในการอธิบายโลกซึ่งขับเคลื่อนด้วยกำลังอำนาจ แต่กลับกันครับการดำรงอยู่ของปรากฏการณ์ข้อเท็จจริงเหล่านี้เป็นสิ่งที่เหยียบหน้าพวกเราทุกๆคนในฐานะมนุษย์ที่มีสำนึกแห่งเหตุผล แตกต่างจากฝูงสัตว์ป่าที่จะอยู่ด้วยกันด้วยอาศัยเพียงกฎแห่งป่าหรือ law of jungle ตามคำอธิบายของสัจจานิยมเท่านั้น เราควรที่จะดีกว่านั้นได้ ผู้พลัดถิ่นภายในประเทศเมียนมานะครับประมาณ 200,000 คนวันนี้จ่อคิวอยู่ที่รัฐขยา พร้อมที่จะข้ามฝั่งมายังประเทศไทยเพิ่มเติมกับประมาณ 90,000 คนที่อยู่ในศูนย์พักพิงฝั่งไทยอยู่แล้วในทุกวันนี้ พร้อมกับคำตัดพ้อของรัฐบาลเราเองว่า มันไม่สามารถที่จะ รองรับได้แล้วและอยากจะผลักดันกลับนะแต่ก็ต้องอาศัยหลักความสมัครใจเพราะว่าเราก็เป็นภาคีกติการะหว่างประเทศ สิ่งเหล่านี้เป็นชะตากรรมของรัฐบาลทุกรัฐบาลนะครับที่ต้องแบกรับผู้ลี้ภัยเหล่านี้อย่างช่วยไม่ได้นะมันช่วยไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเป็นผลมาจากความไร้ความกล้าหาญที่เพียงพอในการเอื้อมมือเข้าไปแสดงบทบาทอย่างสร้างสรรค์ ต่อต้นต่อของปัญหา การกอดแน่นอยู่กับหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในซึ่งเป็นของ concept ที่นำเข้ามาจากตะวันตกเป็นราวกับสวมพระเครื่องนะห้อยเพื่อกันผีเอาไว้เนี่ยนะครับในบริบทที่วาระความมั่นคงเป็นโจทย์ร่วมกันแบบข้ามพรมแดนไปแล้วอันมิอาจจะจำกัดตัวเองคุดคู้ปิดหูตาอยู่ในคอกกรงแคบๆที่เรียกว่าอาณาเขตของรัฐได้อีกต่อไป ผลกระทบความมั่นคงที่ส่งผลเชื่อมโยงข้ามเส้นเขตแดนสมมุติอย่างกว้างขวางในภาวะปัจจุบัน มันเรียกร้องอะไรกับพวกเรา มันเรียกร้องต่อการทำงานความมั่นคงในแบบใหม่ ที่ต้องประสานการทำงานเครือข่ายโดยเอาโจทย์ปัญหาเป็นตัวตั้ง ไม่ใช่พรมแดนของรัฐเป็นตัวตั้ง เพื่อยับยั้งสถานการณ์เลวร้ายร่วมกันในฐานะที่อยู่ร่วมกันบนโลก ซึ่งแคบลงไปเรื่อยๆ ใบนี้นะครับ โดยที่ผลข้างเคียงเชิงลบจากการแสวงประโยชน์ของรัฐมหาอำนาจ จากการอาศัยหลักการแทรกแซงเพื่อมนุษยธรรมก็ดี หลักการ R2P ก็ดี ไม่ได้เป็นสาเหตุที่จะทำให้เราปฏิเสธความจำเป็นของหลักการนี้แต่อย่างใด ข้อวิพากษ์เปิดโปงด้านมืดของการใช้หลักการแทรกแซงเพื่อมนุษยธรรม จะต้องไม่ถูกนำไปเป็นประเด็นสนับสนุนข้อสรุปของพวกนักสัจจนิยม ซึ่งเล็งเห็นนิยามของคำว่าผลประโยชน์แห่งชาติ แต่เพียงในความหมายคับแคบ โดยเอาผลประโยชน์และวิธีคิดของชนชั้นนำรัฐตนเอง เป็นศูนย์กลางของการมองโลก แต่ข้อวิพากษ์นะฮะข้อเปิดโปงด้านมืด ต่อหลักการแทรกแซงเพื่อมนุษยธรรมดังกล่าวนี้จะต้องถูกนำไปสู่การยกระดับอัปเกรดในเรื่องของความโปร่งใส และการมีส่วนร่วมของสังคมที่มากขึ้นในการกำกับติดตามประเมินการดำเนินงานของรัฐที่เกี่ยวข้องมากกว่า ข้อเสนอเช่นนี้นะครับไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันและอุดมคติ เพราะเราต้องระลึกว่าในกรณีการดิ้นรนของรัฐเถื่อนอิสราเอล โดยพยายามปรับความสัมพันธ์แบบปกติกับรัฐอาหรับที่ห้อมล้อมตัวเองอยู่เนี้ย พวกเขาอาจกระทำสำเร็จเพียงแต่ในระดับความสัมพันธ์รัฐบาลกับรัฐบาล แต่ไม่ใช่ในระดับประชาชนหรือมวลชนในโลกอาหรับ ซึ่งยังมีความรู้สึกเจ็บปวดร่วมกับโศกนาฏกรรมที่ชาวปาเลสไตน์เผชิญมาตลอด 74 ปี ประเด็นปาเลสไตน์เมื่อบวกกับประเด็นปัญหาระหว่างประเทศที่ผู้คนในโลกอาหรับเผชิญ และบวกกับความฉ้อฉลของระบอบการเมืองภายในประเทศของพวกเขาเอง ซึ่งรับรองสิทธิอำนาจเอาไว้ในมือของชนชั้นนำกลุ่มเล็ก ประกอบกันแล้วเป็นชุดตัวแปรที่ขับเคลื่อนการขยายตัวของงานภาคประชาสังคม และสามารถผลักดันการเคลื่อนไหวในระดับที่เข้มข้นกว่านั้น เช่นการลุกฮือได้อยู่ตลอดเวลาเมื่อมีชนวนปะทุ วันนี้นะครับผมเห็นกลุ่มองค์กรหลายกลุ่มในภาคประชาชน ต่างก็เคลื่อนไหวเพื่อต่อสู้ในวาระประเด็นเช่นเดียวกันกับพี่น้องปาเลสไตน์กว้างขวางทั่วโลก พิจารณาแค่ในประเทศเรานะครับอย่างเร็วๆจะเห็นภาพการต่อสู้ของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ในฝั่งตะวันตก การต่อสู้เรื่องแม่น้ำโขง และฐานทรัพยากรในฝั่งเหนือและอีสาน การต่อสู้เรื่องสิทธิแห่งชนชาติในฝั่งใต้ พี่น้องกะเหรี่ยงกลุ่มชนต่างๆ และรวมถึงพวกเราเองในกรุงเทพทุกวันนี้สำหรับการเมืองระดับชาติก็ดี การเมืองท้องถิ่นก็ดี เราต่างก็กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อทวงสิทธิและศักดิ์ศรีของพวกเราเอง แม้กระทั่งในนาทีที่ผมกำลังพูดอยู่ ก็มีคนที่ขับเคลื่อนงานเหล่านั้นอยู่ณปัจจุบัน เราเห็นกลุ่มต่างๆ ที่ทำงานลักษณะนี้อยู่เต็มไปหมดครับ แต่อุปสรรคขัดขวางสำคัญคืออะไร คือการที่กลุ่มเหล่านี้จำต้องต่อสู้กับอำนาจที่เหนือกว่าอย่างรัฐ และระบบที่วางรัฐเป็นศูนย์กลางในทางระหว่างประเทศ โดยไม่เห็นหัวคนตัวเล็กตัวน้อย กลุ่มเหล่านี้ต้องทำงานต่อสู้กับอำนาจที่เหนือกว่าเช่นนั้นโดยทำงานกันอย่างกระจัดกระจายโฟกัสเฉพาะจุดพื้นที่ที่ตนรับผิดชอบทั้งที่วาระประเด็นของกลุ่มอันผิวหน้าเนี่ยดูเหมือนว่าจะกระจัดกระจายเหล่านี้มีแก่นแกนพื้นฐานร่วมกันนั่นคือเรื่องมนุษยธรรมและสิทธิมนุษยชน การต่อสู้กับอำนาจขนาดใหญ่กว่าเช่นนั้นเพื่อเปลี่ยนวาทกรรมในฐานะความหมายที่ว่าเป็นความรู้บวกกับความจริงเนี่ยนะครับแล้วก็อำนาจ เปลี่ยนระเบียบระหว่างประเทศและระเบียบทางการเมืองภายในประเทศเรียกร้อง อะไรครับเรียกร้องการสนธิกำลังในลักษณะเครือข่ายแนวร่วมอุดมการณ์มากกว่าการทำงานเชิงพื้นที่และแยกประเด็นเฉพาะ พูดอีกแบบนะครับ ยุทธศาสตร์สำคัญนะครับสำหรับกลุ่มที่รักในมนุษยธรรมปกป้องสิทธิมนุษยชนไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามในโลกนี้นะครับ อาจจะจำเป็นจะต้องอาศัยยุทธศาสตร์ การขยับมาสู่ฐานคิดของความเป็นพลเมืองโลกโดยให้น้ำหนักกับวาระที่มนุษยชาติเผชิญร่วมกันโดยไม่แยกว่าจะเป็นชนชาติอัตลักษณ์และพื้นที่ใดเพราะเราต่างเป็นเรือนร่างเดียวกันที่เรียกว่ามนุษย์ ขอบคุณครับ